ถ้าคุณมึงเปิดด่านสี่คืนห้าวันกับเพื่อนพี่น้องของกูที่ตายไป มันจะไปมีความหมายอะไร เห็นนั่งนั่งอยู่แบบนี้ คือเช้าวันที่คุณมึงพากันเจรจาหยุดยิง นี่คือหลังจากที่เที่ยงคืนใช่ไหมฮะ ที่เราบอกว่าจะหยุดยิงกัน และนี่คือรุ่งเช้าของวันถัดมาฮะ มีคนเจ็บแล้วมีคนตายยังตรึงกำลังอยู่ เขาถามคำถามคำโตๆว่าคนที่เจ็บที่ตายไปที่อยู่แนวหน้า มันจะมีความหมายอะไร ถ้าวันนี้เราเปิดด่านตามข้อตกลงที่เขมรเป็นคนยื่นข้อเสนอมา
หน่วยตรงนี้น่าจะอยู่ที่แถวแถวปราสาทตาควายคุณผู้ชมคะเพราะว่าเจ้าของ Facebook ซึ่งเป็นทหารเนี่ยนะ นอกจากแคปชั่นนี้แล้วเขาโพสต์คลิปนี้ด้วย ยี่สิบแปด กรกฎาคมตอน เก้าโมงเช้าเขาบอกว่าวินาทีนั้นน่ะชุดของหมวดบุ๊กที่เสียขาไปนะคะหมวดบุ๊กนะรบพิเศษกำลังจะเข้ายึดที่ตาควายซึ่งจริงๆหน่วยนี้เนี่ยไม่ได้รับคำสั่งให้โจมตีหรือว่าสนับสนุนแต่เขาบอกปล่อยไม่ได้ปล่อยให้เขารบอยู่ฝ่ายเดียวไม่ได้อะไรที่พอทำได้ก็ต้องทำคุณผู้ชมคะบุกเข้าไปเลยและไปช่วยเหมือนกับยิงป้องกันน่ะเพราะว่าตอนนั้นฝั่งของหมวดบุ๊กเองหน่วยรบพิเศษกำลังจะเข้าไปที่ตัวปราสาทก็โชคดีเห็นบอกว่าลงทุกจุด
ครับ เออ อืม
เดี๋ยวเข้าก่อน พี่ไปก่อน
ธนาธรจ่าเขาอย่าเปลี่ยนธนาธร
คอมันขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวต้าเดี๋ยวไม่เปลี่ยน ไปแล้วไปแล้วเปลี่ยน เก้าสองเก้า
ไอ้ยิงกันกับสร้างกูเอาคลิปไปก่อนละ
เออยูทูบเบอร์อยู่ละ
โม่ได้ยันลูกตายแล้วตัวนี้
ลองลองลองหยิบปืนได้
เพียวใส่ต่อเลย ไหนล่ะ เมื่อย
ใช่ละจ้ะ กี่ตอนหนึ่งยังวะ
ยิงนี่ปืนไม่ได้ไป บ้านก่อน กลับไปหอด
เพียวขึ้นอย่างละสามลูกดิพี่ ช่องนั้นแหละ ฮะ ช่องมันจะมีช่องไอ้เล็กๆเลย
เดี๋ยวโทรสามที่ห้าเดี๋ยวโทรสามที่ห้า
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ
ก่อน การแม่บ้าปีก่อน
มาอีกอ่ะมาอีกมาอีก ตรงที่พี่นั่งอ่ะ
ตรวจการแล้วครับตรวจการ
เออ
การเผื่อมัน
ร้อยห้าสิบ
เรา ไปนะครับ
เล็งศูนย์ใส่ต้นไม้เลย เล็งช่องศูนย์ใส่ต้นไม้เลย เล็งช่องศูนย์ใส่ต้นไม้เลย
โอ้โห
นี่
วันสุดท้ายจำได้ใช่ไหมคะ
วันสุดท้ายฮะ
อ่า
ที่ทางด้านของหมวดบุ๊กเสียขาตอนห้านาทีสุดท้ายอะที่บอกกูรบพิเศษมาแล้วแล้วก็จะบุกยึดสุดท้ายแล้วไปเจอพวกกับระเบิดต่างๆที่อยู่โดยรอบปราสาทตาควาย
แล้วตรงนี้เขาบอกว่าเป็นทีมสนับสนุนซึ่งเขาบอกว่าตอนนั้นนะ ตีแตกแต่ฝั่งนู้นยังไม่รู้เลยว่าเป็นใครยิง
เออ
อืมเพราะฉะนั้นนี่คือคลิปที่ทหารไทยคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่เป็นตชดอันนี้เป็นทหารก็ให้รู้ว่าทุกคนเสียสละสุดชีวิตนะคะและบางคนก็ต้องสูญเสียหลั่งเลือดหลั่งเนื้อกันไปก็กลับมาสู่คำถามที่ว่าวันนี้ทหารไทยเจ้าหน้าที่ตชดของไทยปกป้องแผ่นดินนี้อย่างสุดชีวิตแล้วคุณจะมาเปิดด่านกันง่ายๆแบบนี้น่ะเหรอเพื่อจะบอกว่าอ๋อญี่ปุ่นเขาเดือดร้อนเขาก็เลยฝากกัมพูชามาเมื่อวานเนี่ยท่านนายกบอกแล้วว่าเออใจเย็นๆสิ
นี่ อืม
สื่อเนี่ยเพิ่งตีข่าวตีตนไปก่อนไข้เสนอข่าวบิดเบือนเขายังไม่ได้บอกว่าเขาจะเปิดแต่แค่นำมาหารือร่วมกันหารือร่วมกันคนไทยก็ยอมไม่ได้แล้วค่ะเพราะทหารเขาทุ่มเทมากนะคะฝั่งของทหารถ้าไปถามนะ เปิดได้ยังไงตอนเนี้ย
อืม
มันหยุดมันจบแล้วเหรอมันหยุดแล้วเหรอให้ดูการเคลื่อนพลอะไรต่างๆก็จะเห็นภาพอยู่